สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่คู่หูมหาปลัย อดีตเคยแรงอดีตเคยดัง อดีตเคยขายดี ไอ้หนุ่มซามูไรครับ รุ่นปู่รุ่นทวด โคจรมาเจอกัน เยอะขยับแต่ละทีนี่ ควักเลยครับ เดี๋ยว หาอีกมุมหนึ่งก่อน ให้พี่น้องได้ชมกัน โอ้ ขอยืนตากแดดหน่อยครับ ไปสะใจหน่อย ตากแดดมาสองชั่วโมงแล้วพี่น้องก็ยานยัง อากาศร้อนมากครับ โอ้แกมุดมุดเข้าไปแยก ดูว่าเครื่องยนต์สู้กันครับ โอ้คันนี้ยังหล่อนะ ไอแท็กนี่แปดสิบเซนนี่สวยมากครับ ถือว่าใหญ่ ผมจะไปรีวิวฝั่งนู้นก็ไม่ได้พี่น้อง ถ้าลักษณะนี้จะเห็นสองคันเลย งานขยายถนน แล้วก็แยกทุบถนนทุบสะพานออกนะครับ สะพานน่าจะปลดระวาง ถนนเส้นนี้ไม่ต่ำกว่าห้าสิบปีครับ อ่ะงัดแล้ว คุณทวดนี่ จก คุณปูนี่งัดครับ แยก เรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้ว หลังเสา ก็ใช้สติ๊กเกอร์ติดนะครับ โอ้ ไฮดรอลิกมีกระเด็นมีเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวพาไปดูข้างหน้าหน่อย ดูข้างบั้นท้ายเขาเยอะแล้ว เออ เอ๊ะมุมอาร์มไม่มีปะครับเจ้าคุณปู่แต่คุณทวดนี่ปะครับ โอ้ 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 พังเลย โอ้ ดินพังเนาะ โอ้หายหมดเลย นี่ครับเป็นพวงไปเลยโอ้ เดี๋ยวแกดึงขึ้นมาครับ อ่ะเกาะมา อ่ะแยกตรงนี้เลยครับ เก๋าทั้งคู่ไปนะ อ่ะคุณทวดงัดได้ไหม โอ้เกาะได้แล้วครับ <laughs> ติดก็ติด <laughs> ติดติด โยกนะครับโยกหน่อย โอเคครับ อ๋อคุณทวดงัดแล้ว สายจกก็สายจก หกสูบไดเรกก็จะทนไม่ต้องทน แก คล่องตัวดีเหมือนกันครับ อ๋อ นี่ครับ โอ้ถนนนี่ หักมาเป็นถ้ำเลยครับ โอ้ อีกเยอะเลยตรงนี้ ถือว่าหาดูยากผมก็เลยทำคลิป เพราะว่าเสร็จเสร็จเดี๋ยวก็เสร็จพี่น้องไม่เกินสิบนาทีครับ เราก็จะย้ายกลับน่าจะไปแถว สุรินทร์ต่อหรือเปล่าครับ แข็งทั้งคู่ครับ โอ้แกงัดจน ปั๊มกับเครื่องก็จะสู้กันครับ อ้าวคุณทวดให้คุณปู่ช่วยหน่อย โอ้ เจอปูนก้อนใหญ่ครับแผ่นใหญ่ โอ้พลัง ทวดนี่ แรงดีครับ อ๋อคุณปู่ออกไปก่อน เดี๋ยวจะโยนให้ครับ โอเคครับเรียบร้อย อ่าคุณปู่แยกแล้วครับ เมื่อคุณทวดเขาชงให้ komatsu สองร้อยขีดสองครับ โอ้งัดอีกแล้ว โอ้ โอ้พลังไม่ต้องพลัง เก่งมากเก่งมาก เก่งทั้งคู่ครับ มันอยู่ในเมืองเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย พวดระเบิด ระเบิดถนนให้ดูครับ โอ้ โอ้ เสยครับเสย เสย เพราะว่า กลัวมันจะหักพังมา เหาะเลยครับเหาะเลย กลบครับกลบ นี่ก็แยกกัน ไม่รู้จะบรรยายยังไงน้องดูภาพเอาเองครับ โอ้ แกดึงถนน ปูนลงมาเลย <laughs> งัดนะงัด กระจายครับงานนี้ โอ้ โคตรแรงมากพี่น้อง โอ้ ยอดครับ เออแข็งแรงจัดครับ ไหนก็ดูได้ครับ ถือว่าหาดูยากพี่น้องสำหรับวิดีโอชุดนี้ นะครับ เดี๋ยวให้ดูสองมุมเลย โอ้ใส่เฉาะอย่างเดียวครับ โอ้ ชาติเจริญทรัพย์จะเป็นลมพี่น้อง แดดจัดมากเลย เหงื่อแตกทั้งหมดข้าวโพดเลยครับพี่น้องเอ้ย ไงก็ เข้ามาดูก็ ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ เอากดลงมา โอเคงัดครับ นี่ก็เก็บตกครับเก็บตก ก็ เก่งทั้งคู่ครับ โอ้ หลับตัวแต่ละที ทีมงานเขาเขียนว่าเอ้จริงๆต้องแลกเบอร์กันหน่อยครับ สายแยกต้องยกให้เขาเลย ถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นเขาเลิกใช้แล้วครับ อ่าแต่เมืองไทยก็ใช้รถกันเป็นสิบปีเป็นห้าสิบปีร้อยปีครับ อยากดูรถคลาสสิกก็มาหาดูที่เมืองไทยนะครับ อ่ะ จะท่อนท่อนบวยแล้วครับท่อนบวยแล้ว ตรงนี้ไม่มีร่มเลย สงสัยต้องขอตัวพี่น้อง โอ้กี่นาทีแล้วนี่ โอ้สิบห้าสิบหกนาทีแล้วครับอ่ะ ช่วยคนปู่และคนทวดช่วยกัน ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ